สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวเหมือนเดิมครับ ดูนะคะ อันนี้คือเพิ่งกินข้าวอิ่มค่ะ แม่เพิ่งป้อนข้าวป้อนยาให้เสร็จเนาะ แล้วก็ให้เขานอนพักผ่อน ดูนะคะ ยกคอขึ้นได้เยอะค่ะ เดี๋ยวนี้ชอบ เดี๋ยวนี้แข็งแรงมากๆ แล้วก็เมื่อกี้ก็ฉี่พุ่งใส่ขาแม่เลยค่ะ ไม่ใช่ฉี่พุ่งแค่ในบริเวณที่เขานอนนะคะ พุ่งใส่ขาแม่เลยค่ะ แม่นั่งอยู่ข้างๆ พอเขาแข็งแรงอะค่ะ พอเขาแข็งแรงเขาก็เลยแบบว่าฉี่พุ่งมากขึ้น ใช่ไหมลูก ปิมปิม ผมแข็งแรงแล้วนะครับ ผมน้ำหนักขึ้นแล้วครับ ผมไปชั่งมาน้ำหนักขึ้น 2.3 แล้วนะครับ เริ่มดูมีเนื้อมีหนังขึ้นแล้วนะคะ เนี่ย เริ่มดูมีเนื้อมีหนังขึ้นเนาะ เนี่ย จากเมื่อก่อนเนี่ยผอมแห้งมากๆเลยนะคะ ตรงเนี้ย แต่ตอนเนี้ยเริ่มเต็มเต็งขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมองเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆค่ะ ว่ามีความเต็มขึ้นมา เนี่ยพองขึ้นทุกวันครับ วันนี้บุญมีก็ขอให้พ่อแม่ทุกท่านโชคดีนะครับ โชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ และอย่าลืมเลขของบุญมีที่บอกไปนะครับ นะลูกนะ อย่าลืมนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ หน้าตานะคะ ผ่องใสขึ้นทุกวัน ถึงแม้วันนี้จะดูหน้ามูทู่มูทู่หน่อยใช่ไหมลูก โอ้ วันนี้ทำหน้ามูทู่มูทู่ดูนะคะ ดูแม่กิ่งให้ดู <laughs> ขนที่คิ้วเขา ยาวมากๆเลยนะคะ สองข้าง ยาวบางทีก็มาปิดตาเขาค่ะ แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าขนคิ้วนี่ตัดได้ไหมคะ แม่กิ่งก็ไม่เคยทราบเนาะ ท่านใดทราบยังไงพอบอกแม่กิ่งได้นะคะ บางทีมันห้อยลงมาปิดตาเขาค่ะ โดนตาเขา วันนี้ออกกำลังกายกันหรือยัง ฮัลโหล วันนี้บุญมีออกกำลังกายหรือยัง ยังไม่ได้ออกเลยครับ นี่แค่สะกิดแค่นี้เอง มีการขู่แค่แม่สะกิดแค่นี้ ฮะ เนี่ยแค่ยกเท้านิดนึงเอง ฮะลูก เนี่ยยกเท้าแค่นี้เอง ยกเท้าโชว์พ่อแม่ FC หน่อยสิ ฮะแต่ยังไงหนูก็ต้องออกนะลูกนะ บุญมีก็ต้องออกกำลังกายนะลูกนะ เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะค่อยๆนะคะ จะค่อยๆทำให้เขา ไม่งั้นถ้าเราไม่ทำเดี๋ยวมันจะยิ่งเป็นพังผืดแต่ยิ่ง ไหลติดค่ะ แต่ก็จะไม่ทำแรงค่ะไม่ทำแรงก็ทำนิดทีละนิดทีละหน่อยเอา ค่อยๆยกค่อยๆทำค่ะ ยกมือไม่ต้องให้แม่ช่วยบุญมียกเองได้ไหมลูก ยกเองครับ เนี่ยแค่แม่ยกแค่นี้แต่เป็นมีเสียงคู ปกติจะไม่ค่อยมีเสียงนะคะเนี่ยแค่แม่ทำแค่เนี้ย เนี่ยมีเสียงมีเสียง ไม่อยากให้แม่ทำเหรอลูก ฮะ บุญมีไม่อยากทำไม่ได้ บุญมีต้องออกกำลังกายนะลูก นะ ได้ยินเสียงไหมคะ ถ้าอยากได้ยินเสียงต้องเนี่ยต้องกระดิกเท้าเขานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะเขาจะถึงจะมีเสียง ไม่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่อยากให้ทำแม่ไม่ทำก็ได้ งั้นเดี๋ยวไปดูน้องๆต่อเลยนะครับ ไปดูน้องๆ ในบ้านต่อเลยครับ มา ไหนใครเล่นกระดาษทิชชู่แม่ฮะ เล่นกระดาษทิชชู่กระจายกันหมดเลยนะคะ แต่ละคนแต่ละคนเอาว่ายังไงลูกฮะแม่ทองมา แม่ทองมาว่ายังไงลูก เดินขบวนลูกสาวลูกสาวอยู่ไหนชาตูนชาตูน ชาตูนอยู่ไหนเอ่ยมาโชว์ตัวหน่อยเร็วลูกมา ดูนะคะ เดี๋ยวนี้เสือน้อยไม่รู้เป็นลูกของใคร อ้อนเหลือเกินอ้อนแม่ทองมานะคะเดี๋ยวนี้ ลูกสาวไปไหนมาลูกสาวไปไหนมาอุ้ยลูกสาวของแม่ไปไหนมากับปุ๊กลุกเนี่ย กับปุ๊กลุกของแม่เนี่ย เผลอแป๊บแป๊บ3 โล 1แล้วนะคะ ชาตูนของเรา3 โล 1แล้วค่ะ แต่งตัวอีกแล้วอู้ยคนสวยเนี่ยคนสวยเนี่ยแต่ละคนนะคะ ดูสายทานก็อ้อนพี่ สายฟ้ามากมายเลย ช่วงนี้แม่กิ่งก็ดีใจนะคะดีใจที่สายฟ้าเขาอึได้ค่ะ เขาอึช่วงนี้เขาอึได้สบายๆแล้วค่ะแต่ว่าก็ต้องกินยาทุกวันค่ะก็ต้องกินยาทุกวันเนาะ ดูหามุมนั่ง หามุมนั่งก่อนแม่ ชอบเหลือเกินเดี๋ยวนี้ชอบนั่งท่าเนี้ย ชอบนั่งท่านี้แต่งตัวนะคะลูกสาว สายลมก็ชอบก่อกวนสตูลนะคะดูเขาทำดูเขาทำอุ้ยลีลาเหลือเกิน นั่งกับปุ๊ก นั่ง แม่กิ่งเรียกว่านั่งอะไรนะนั่งจกมกเหรอ ถ้านั่งแบบนี้แม่กิ่งจะชอบเรียกว่านั่งจกมกเนาะ ชอบนั่งท่านี้ค่ะเวลาแต่งตัวเดี๋ยวนี้ เอ็นดูนาง ทองก้อนครับ ทองก้อนครับ ทองอ้นค่ะ ดูแต่ละคนแต่ละคนนะคะ นั่งเหยียดยาวกันเหยียดขนงกันเป็นแถวรอคิว รอคิวรอคิว รอคิวรายงานตัวเหรอลูกพวกหนูมารายงานตัวนะคะ เนี่ยค่ะ สายลุงก็มารายงานตัวเหมือนกันค่ะใช่ไหมลูก แม่สายลุงนะคะแม่สายลุงก็มารายงานตัวเหมือนกัน ลงมาข้างล่างนะคะเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มมีลงมาข้างล่างบ่อยแล้วค่ะ ก็จะมีขึ้นมีลงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เท่าที่แม่กิ่งสังเกตช่วงนี้คนที่แกล้งสายลุงคือใครคือทองอ้นนะคะ ทองอ้นจะแกล้งสายลุงไม่ว่าจะเป็นอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างจะชอบแกล้งใช่ไหมลูก ฮะ เดี๋ยวนี้ลูกๆไม่เข้าหาเลยลูกๆไม่เข้าหาเลยไปหาแม่จำแม่ได้เปล่าลูก อาเสือน้อยเดินผ่านแม่เฉยเลย ไอทีแม่ทองมาอยากจะมาซุกเขา เนี่ยค่ะ มาซุกแม่ทองมานะคะแต่ไม่ไปซุกแม่ตัวเอง เนี่ยคนนี้ก็เหมือนกันเนี่ยคนเนี้ยก็เหมือนกัน ทองอำไพ ทองอำไพลูกๆก็ไม่เข้าหานะคะลูกๆก็จะเข้าหาพี่ทองก้อนเหมือนกันสำหรับครอบครัวลายวัวเนาะ ครอบครัวลายวัว ใช่ไหมลูก พี่ทองก้อนน่ะเลี้ยงน้องช่วยแม่ตลอดเลย ใช่ไหมลูกถีบเลยถีบเลยอย่ามาดมตูดพี่นะแต่พี่ถีบให้เลย อันนี้แม่ลูกเขาก็ตามมันตลอดค่ะตามตลอดอ้อนกันตลอด แล้วก็ ที่นอนของลูกๆค่ะแม่กิ่งเอามาทำอะไรแม่กิ่งเอามาใส่น้ำนะคะแต่จะต้องเปลี่ยนใหม่อันนี้เป็นน้ำของอันเก่าแล้วเขาก็กัด อู้ไปแกล้งแม่ทองมาได้ไงลูกตัวแค่นี้ฮะ แย่กันนะคะแย่กัน แม่กิ่งเอามาใส่น้ำให้ลูกๆนะคะ ตอนแรกนึกว่าใส่นึกว่าเจ้าทองคูณจะเล่น ไม่เล่นแต่ว่าก็มากินกันค่ะแต่ว่าอันนี้แม่กิ่งจะเอาน้ำที่กินได้ใส่นะคะแต่อันนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนค่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันมีเศษอะไรลงไปแล้วเนาะ เพราะว่ามันทั้งคืนแล้วพอดีแม่กิ่งยังไม่ได้ตอนที่ถ่ายคลิปยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรใหม่ค่ะยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านด้วย นะลูกนะ โอ้ย แต่ละคนให้ดู มารายงานแม่มารายงานตัวให้กับพ่อพ่อแม่ FC ก่อนครับแล้วแม่ถึงจะทำความสะอาดบ้านครับใช่ไหมลูก พวกหนูต้องมารายงานตัวก่อนครับ นะคะแต่ละคนเอกเขนก เอกเขนกกันแล้วก็ลูกสาวอู้ลูกสาวจะนอนอะไรแต่หัวแต่เช้าแล้วลูก ฮะชาตูนชาตูน ดูนะคะแต่งตัวเสร็จบทจะนอนก็นอนเฉยเลยเขา ลูกสาวของเรา งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ลูกสาวนอนแล้วค่ะ ลูกสาวนอน เดี๋ยวแม่กิ่งต้องดูแล บุญมีก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยเนาะ ขอบคุณค่ะ